ขอให้ทีมงานโกยคำจงมีโชคดีตาม
ที่รี่เลยนะครับกับทีมงานโกยคำนะครับ ไปได้นะครับ
ดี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  วันบ่พัน บ่ขึ้นหรอกป่า
เอาพี่น้องมาลุ้นกันครับภาพบรรยากาศข้างล่างนะครับกับทีมงานโกยคำสี่ไหนะครับ
เพิ่นเธอบ่ช่วยหาหยัง
เอารุ่นกันครับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับทีมงานโกยคำสี่ไหนะครับกับศูนย์จับเวลากะทิลอยฟ้านะครับ
โอ้ยเบาครับพี่น้องเอ้ย โยกเบาๆลงเบาๆครับ
รุ่นกับโกยคำสี่ไห กับศูนย์จับเวลากะทิลอยฟ้านะครับ
ใช่ปัญหานะครับแต่พอ ผิดตาผิดทางนะ วนดีอยู่นะครับวนดีอยู่ บ่ผิดตาผิดทางคงจะบ่ใช่ปัญหานะครับ บ่เลขบ่สูงนะครับ
ลุ้นกันไปนะครับ ตอนนี้ว่าเป็นต่อเยอะ
รุ่นกับทีมงานโกยคำสี่ไหนะครับกับภาพ บั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับกับศูนย์จับเวลา เรดาร์บาวดอกคูณนะครับกะทิลอยฟ้านะครับ
ออกซ้ายมือนิดๆนะครับ เบียดด้านซ้ายของกลุ่มคนกลุ่มโตของพ่อ
300มันอยู่กลุ่มควันขาวๆเหลือมี
ตอนนี้เวลา270ผ่านไป
รุ่นกับทีมงาน โกยคำสี่ไหนะครับกับศูนย์จับเวลาเรดาร์บาวดอกคูณนะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
ตรงหาปากขาวกลุ่มควันที่มันเหลืองๆนะครับนะ กระตรงออกกลุ่มควันเหลืองๆเข้าไป
60ขามบ่
300ผ่านไป
บ่เลข60ขามบ่
จากกลุ่มควันเหลืองออกมาก็จะมีน้ำเงินและก็ขาว
นั่นนี่ นั่นเห็นบ่ขีดเส้นไต่ควนลงมา
รุ่นนะครับ กับทีมงานโกยคำสี่ไห กับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับกับศูนย์จับเวลากะทิลอยฟ้าเรดาร์บาวดอกคูณนะครับ
เห็นเบา
ครับผมเบิ่งไปที่เลข60 70นะครับ ลงดีเบาดี30
เบาเลยนะ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับโกยคำสี่ไหนะครับ
40ผ่านไป
70
ด้านบนกลุ่มควัน ดำๆนะครับเทาๆตกไป
แห้งเบากว่า
50ผ่านไป ครับผม ค่อยลดค่อยเคลื่อน 60ผ่านแล้วนะพี่น้องเบิ่งเลข 70
โอ้ ยังอยู่
ตามลงมา 375 คะแนน
375 คะแนนนะครับโกยคำสี่ไหนะครับ